เดี๋ยวเราจะ move เอาต้นคริสต์มาสออกนะคะวันนี้ ต้องเก็บน้องลงกล่องแหละ แล้วก็เคลียร์ชั้นตรงนี้ และนี่คือสภาพห้อง ที่อยู่จริงทุกคน Morning ถุงทอง โอ้ เอาเอาเอามานอนห้องน้ำแหละ อ้าวว้าวอ้าวอยากได้น้องคนไหนเอ่ย นี่จุ่มมากล่องเดียว คอลเลกชันนี้ แล้วก็ได้น้องที่เป็น Unlock Me แล้วก็ชอบมากเลย แล้วล่าสุดไปกับที่ออฟฟิศ <laughs> แล้วเราก็แบบไปเจอกล่องนี้มา ที่แปลว่าน้องเกดทำไมเหมือนเห็น spoil เลยอะ <laughs> ทำไมมันเห็นแล้ว ฉันเห็นแล้ว ตัวนี้หรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะเคลียร์โซนนี้ก่อน ลาก่อนน้องต้นคริสต์มาส โอ้ ยกต้นคริสต์มาสออกเศษฝุ่นเศษต้นคริสต์มาสเยอะมากเลย มาเร็ว มาเร็วน้องดิมมี่ เอ็กซ์ ห้าสิบ Ultra นี่ เราได้เครื่องน้องคนนี้มาลองใช้งานทุกคน เป็นของดิมมี่ ไปหนูไปทำความสะอาด
Start cleaning.
Start cleaning. อืม ชื่นใจ เบรกด้วยโนสทีช่วงนี้กลับมาติด ชานมอีกแล้ว เอ้ย ชัก น้องชานมหก หวัดดี อันนี้สำหรับแบบว่าห้องผู้หญิงอย่างเงี้ยเส้นผมมันจะเยอะเนาะนี่เห็นไหมแปรงของเขาก็จะสามารถปัดแล้วก็เก็บเส้นผมได้มันด้วยความที่มันเป็นสองแกนแบบเนี้ยดีไซน์ออกมาเพื่อเก็บเส้นผมแล้วก็ฝุ่นโดยเฉพาะเลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นม็อบที่เอาไว้ถูดูดและถูได้ในเวลาเดียวกันน้องดูดได้ดีมากเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำเสียที่น้องเขาเอาไปถูและดูดมาให้เราเห็นไหมทุกคนอุ้ยห้องเราฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำเสียแล้วก็นี่ถังน้ำดีนะทุกคน ซึ่งใช้งานง่ายมากก็แค่ <laughs> เติมน้ำแล้วก็เทน้ำทิ้งที่เหลือน้องเขาก็จัดการเองหมดเลยอืมตรงนี้เป็นถังเก็บฝุ่น ถังเก็บฝุ่นถุงใหญ่มาก ใช้ประมาณน่าจะเป็นเดือนอะสามเดือนเลยมั้งถึงจะได้เททิ้งครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาก็จะเก็บพวกฝุ่นเส้นผมฝุ่นละอองที่เมื่อกี้น้องเขาดูดเข้าไปอะจะเก็บอย่างนี้แต่ถ้าเกิดแบบใครที่ห้องฝุ่นเยอะมากๆก็เอาไปทิ้งก่อนได้แต่ส่วนใหญ่เคก็ปล่อยให้น้องเขาแบบว่าอยู่เป็นเดือนแหละ <laughs> อยู่เป็นเดือนค่อยเททิ้งเพราะว่าแบบเออเราก็ความขี้เกียจอะเนาะก็เอาไว้นี่ก่อนแล้วก็จะทิ้งแค่น้ำเสียแล้วก็เติมน้ำดีเข้าไป
Start camera monitoring. Camera monitoring.
เสร็จแล้วทุกคนก็จะเป็นมุมห้อง <laughs> มุมห้องใหม่ไหม ก็เรียกว่ากลับมาคืนสู่เหย้าแล้วกัน มุมนี้น้องต้นคริสต์มาสก็หายไปแล้วทุกคนก็ได้คืนมาเป็นชั้นวางอันนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็อะไรอะฝูงตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย มันไม่มีที่เก็บน้อง พอเอาต้นคริสต์มาสออกไม่มีที่วางน้อง น้องก็เลยกลายเป็นว่าแก๊งตุ๊กตาเราเราตุ๊กตาของเรา ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ต้องขอบคุณน้อง Dreame เอ็กซ์ ห้าสิบ Ultra เลยตัวนี้ เก่งมากค่ะที่ช่วยทำความสะอาดห้องวันนี้ เศษฝุ่นเอยใดๆเอยที่ร่วงอยู่ตรงนี้ทุกคนหายไปหมดเลยนะ คือรู้สึกว่าเป็นหุ่นยนต์ robot ที่ข้ามขั้นไปอีกเลยนะทุกคน เพราะว่าน้องข้ามเก่งมาก ข้ามที่กั้นประตูห้อง ข้ามขอบห้องน้ำ ข้าม everything Jingle Bell คือเป็นหุ่นยนต์ robot ที่ข้ามขั้นจริงๆ เหมือนจะยกสูงในสเปคเขาบอกว่ายกสูงได้ตั้งหกเซนติเมตรเนี่ย เป็นอีกรุ่นที่เรารู้สึกว่าพอได้ลองใช้แล้วก็ ชอบนะ เพราะว่าช่วยทำความสะอาดห้องได้เยอะมาก นี่ถูกใจมากเลย เพราะว่าพอแบบว่าให้น้องทำความสะอาดชั้นล่างอะ น้องก็แบบว่าเออทำความสะอาดเข้าทุกซอกทุกมุมมุมใต้โซฟามุมอะไรเงี้ย ขายเวอร์ไม่ คือเขาก็ลองส่งมาให้ใช้แหละ แล้วรู้สึกว่า เออ มันก็ตามฟังก์ชันการใช้งานเอยใดๆเอยอะ สมคำที่เขาเคลมไว้ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดบ้านได้ดีมากๆ ก็จริงๆก็เคยได้ใช้หลายแบรนด์แล้วนะ แต่ว่าพอมาลองใช้ของแบรนด์อันนี้ก็เออ Amazing อะ เป็นหุ่นยนต์ที่คาบขั้นจริงๆ อย่างตัวเนี้ยที่ชอบอะ ก็จะมีระบบนำทาง Blossom Leaf อะ ที่สามารถสร้างแบบอัตโนมัติทำงานทำความสะอาดด้วยตัวเองได้เลย เอาจริงๆตัวนี้ใช้งานง่ายมากตอนที่ได้มาก็คือแค่ประกอบอันนี้ อย่างห้องเราเล็กๆอย่างนี้ สิ่งเกะกะกีดขวางเยอะมากเลย น้องก็สามารถข้ามแล้วก็ไปทำความสะอาดได้ ใต้ตู้น้องเขาก็ detect แล้วก็มุดเข้าไปทำความสะอาด ถ้า detect ว่ามันมืดปุ๊บเขาก็จะแบบเปิดไฟด้วยตัวเองเลยอะ อันนี้รู้สึกว่าเป็นข้อดีมากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นฝุ่นชัดอะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เห็นฝุ่นก็คือน้องเขานั่นแหละ แล้วที่สำคัญคือน้อง friendly กับเจ้าเหมียว เออ จะบอกว่าเครื่องบางเครื่องเสียงมันดังมากเลยอะ เสียงมันดังจนน้องแมวกลัว แต่ว่าอันเนี้ยเจ้าส้มๆ เจ้าส้มๆไม่กลัวน้องคนนี้ แต่ก็แอบมองๆแบบ เอ๊ะ อะไรอะ ทำไมเคลื่อนที่ได้ ก็มีแบบมาส่องๆ อะไรอะคะคุณพี่
อ้าว อ๋ออ้วนชอบอ้วนชอบน้องไม่เสียงดัง
เคสเลยรู้สึกว่าเหมือนถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงอะน้องก็ไม่ได้รู้สึกกลัวมาก อุ๊ย ก็ happy ดีจังเลย น้องแมวไม่กลัว คือด้วยความที่น้องหุ่นยนต์อะเขาจะมีตัวกล้องอะ เราก็สามารถเปิดดูผ่านแอป แล้วก็ detect ได้ว่าน้องแมวอยู่ไหน ใช้เป็นตัวมอนิเตอร์น้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ นั่นแหละ ใครที่โหลดแอปมาแล้วก็สามารถใช้สั่งงานหรือว่าตรวจเช็คเรื่องแบตเอยอะไรเอยผ่านตัวแอปเราก็ได้ เขาจะมีระบบ self cleaning ตัวเอง สามารถทำความสะอาดตัวเองได้เลย โดยที่เราก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ เขาก็ทำความสะอาดทั้งห้องของเรา แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองได้เลย อันนี้เหมาะมากกับสาวบุคคลที่ไม่ทำความสะอาดห้องแบบเคสเลยนะคะ ตัวเครื่องของเขาอะยังมีระบบ Bacteria Removal ด้วย เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ นอกจาก cleaning ฝุ่นแล้วก็คือสามารถ cleaning ตัวเองได้ด้วย
ฉลาดมากเลยเจ้าดีมี่ เธอเก่งมาก เธอช่วยฉันทำความสะอาดห้อง
จะเรียกว่าเป็นมุมใหม่ไหมก็ไม่ใหม่มากหรอก ก็คือเรียกว่าเป็นการคลีนห้องให้มันดู สะอาดมากขึ้นอย่างมุมโต๊ะตรงทำงานเนาะ เคสก็ไม่ได้จัดอะไรมาก แต่ว่า มุมโต๊ะทำงาน มีใครดูคลิปไปแล้วหรือยัง แบบว่าพาเด็กทัวร์ทุกคน ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูคลิปนี้ได้นะ ตรงนี้เคสก็ไม่ได้เก็บอะไรมากเนาะ เพราะรู้สึกว่า อืม ดูไปดูมาก็ชอบแล้ว ก็มีแค่ปรับเปลี่ยนมุมข้างบนนะคะ ก็ยกน้องฮันนี่ออกมา ก็โดยรวมของวันนี้ก็ success นะทุกคน เย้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 วันนี้ก็ปิดจบของวันทำความสะอาดนะคะ
มาก โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อันนี้เราได้คิวมาแล้ว
ได้มาแล้วใบขับขี่ ไวมากทุกคนแค่เข้าไปถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ปริ้นบัตรออกมาได้เลย เหนื่อยแล้ว ปั่นแค่นี้ก็เหนื่อย
เออ ทำให้ฉัน
เว้ย เที่ยวเที่ยว เที่ยวเที่ยวไหมเที่ยวเที่ยว อ๋อรอแม่ อ้วนรอแม่ ลูกชายแม่เอาหัวออกมาเอาหัวไปทำไมอะอะ มามามาตัวอะไร